สวัสดีครับอันนี้เรามาพบกับผู้ใช้จริงของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชาย Seven Seed นะครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ครับ ครับผมชื่อนันเหยิมครับผม
ครับผมคุณพี่นันเหยินทำอาชีพอะไรครับ
ก็ อาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับผมฮะ
อืมครับผมก่อนที่จะมาทานผลิตภัณฑ์ Seven Seed นี่คุณพี่นันเหยินเนี่ยมีอาการยังไงบ้างครับ
ก็บอกตรงๆเลยนะฮะตอนที่ว่าผม ก่อนที่จะได้มารู้จักกับเซเว่นซิตัวนี้นะฮะ มันก็ เป็นแบบยังไงอ่ะ คือ มันไม่ค่อยจะมีแรงมันไม่กระชุ่มกระชวยฮะก็คือกล่าวคือยังไงอ่ะ
อืมครับ
ตอนที่ว่าผมยังไม่ได้มารู้จักตัวนี้นะฮะมันปวดมันเมื่อยแล้วมันเพลียมันไม่กระชุ่มกระชวยฮะ
ครับ
จนเพื่อนที่เขาแนะนำว่าผลิตภัณฑ์เซเว่นซิตเขาบอกต่อมาว่าโอ้เป็นสุดยอดเลยเขาบอกอย่างนี้นะ หลังจากผมก็ ลองเพื่อนมันแบ่งให้กินนะฮะ
ครับพอลองทานแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้มันก็สุดยอดเลยฮะกระชุ่มกระชวยดีมากเลย
นะครับอาการปวดเมื่อยก็ที่เป็นก็หายเลยใช่ไหมครับ
และ ครับผมและไอ้ตอนที่ว่าเรา จะทำอะไรมันเหนื่อยง่ายนะฮะเหนื่อยง่ายแล้วก็ใจมันเต้นแรงตุ๊บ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 พูดถึงว่าตอนนี้ โอเคฮะหลังจากว่าได้ทานตัวนี้ใช้ได้เลยครับผม
อืม ครับแล้วทานกี่เม็ดถึงจะเห็นผลลัพธ์แบบนี้ครับ
อือหือบอกได้เลยนะครับ2 เม็ดเห็นผลชัดเจนฮะ
อืมสองเม็ดเห็นผลชัดเจนเลยใช่ไหมครับแล้วคุณพี่นันเหยียนมีอะไรฝากถึงคนที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่บ้างครับ
ครับ ฮะครับ ครับก็อยากจะบอกนะฮะสำหรับท่านที่ต้องการแบบพละกำลังหรือว่ามันปวดเมื่อยตามร่างกายอะไรอย่างนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นทางไม่ว่า เอาบอกแบบพูดกันตรงๆเลยฮะแบบท่านชายที่เป็นแบบผมนะฮะ ประเภทนกเขาไม่ขันหรือว่าทำงานไม่เต็มที่ หรือ ว่ามันเหนื่อย เพลีย อยากให้ลองครับลองตัวนี้แล้วคุณจะรู้ถึงสรรพคุณว่าสุดยอดครับเซเว่นซีครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับผมสวัสดี